สวัสดีจ้าทุกคน นั่งแม่หอมดังไฟ ดังไฟกัน หุงข้าวพร้อมด้วยจ้ะ ดังไฟกับหุงข้าวพร้อม หุงข้าวเบิ่งเบิ่งแม่หอมหุงข้าว เอาเจาะอยู่พี่น้อง นึ่งเอา แม่หอมนึ่งเอานึ่งนึ่งเอานึ่งกินแต่พ่อมื้อนี้นะจ๊ะ ตื่นขึ้นมาแม่หอมก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็ได้ชุดนี้โลดละจ้ะพี่น้อง น้ำซัดล้างรถก็มาดังไฟเอาลงแม่หอมใส่เกิบ ใส่เกิบอันอุ่นจ้ะพี่น้องมันหนาวหลายว่าเราต้องได้ ใส่เกิบอุ่นจ้ะเบิ่งเนี่ยเกิบอุ่น ใส่จั่งซี้ล่ะอยู่นี่ เพราะว่าเอากันคือจั่งมัดใส่ถุงคือมัดถุงยางคือสิว่าติเนาะ <laughs> คือถุงยางมัดเกิบสิว่าติเนาะยามย่างอะพี่น้องข้อยย้านเกิบดำ <laughs> ข้อยย้านข้อยข้อยย้านเกิบเก่า ข้อยก็เลยเอาถุงยางมัดมัดไว้ยามเราย่างไปย่างมาจั่งซี้พื้นเราสิบ่ได้เก่านะยามยามถุงยางมันขาดข้อยก็เปลี่ยนถุงยาง เป็นตาอยากหัวบ่พี่น้อง แม่หอมก็เฮ็ดไปทั่วไปทีปหลาย ตื่นขึ้นมาดังไฟเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ คันถูกกลิ่นไฟหยังมาจั่งซี้ก็มีแรงเนาะจ้ะพี่น้อง มึงแม่หอมตื่นตื่นออกลุกออกจากบ่อนก็ดังไฟโลดเดะ ตื่นออกจากบ่อนก็ดังโลด ดัง ตามความร้อนเลยพี่น้องเอ้ยหน้าก็บ่ทันล้างอยู่เอาบัดนี้มาพ้อพบพ้อพี่น้องก่อน คิดฮอดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งแม่ยายหอม แม่หอมก็ ตัดบ่เป็นดอกลงคลิปลงหยังก็ตัดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ก็ญ้อนครอบเฮ็ดบ่เป็นก็ญ้อนอยากเล่นนำหมู่เนาะ อันอยากเล่นนำหมู่อยากมีหมู่ก็ม่วนเดะพี่น้องม่วนไปแต่ละมื้อแต่ละวันไป อยู่จั่งซี้ก็เหงาเหงาเดะ ออกจากบ้านจากช่องบ่ได้ก็ อยู่ก็ พอได้ผู้นั้นนั่นคอมเมนต์มาแหน่ผู้นี้คอมเมนต์มาแหน่ก็พอได้มีหมู่เว้าก็พอได้ หานั่นหานี่มาลงคลิปลงนั่นลงนี่พอได้เว้าหากินแหน่หา นั่นแหน่ไปซั้นแหล้วพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ หาได้มื้อนี้สิได้คอนเทนต์หยังน้อมื้อนี้แม่หอมได้แล้วคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์ดังไฟ ต้มน้ำกินเด้ต้มน้ำต้มน้ำทำความร้อนจักหน่อยเราไปล้างถ้วยก็ได้เรากินก็ได้อยู่นี่แม่หอมมัน กินน้ำต้ม น้ำบ้านเพิ่นก็ สะอาดสะอาดพี่น้องสะอาดเพิ่นก็กินน้ำอยู่ก๊อกโลดล่ะแต่ว่า แม่หอมหั้นอยากต้มซื่อๆมักญ้องซื่อๆล่ะต้มกินต้มแล้วก็กินมักกินน้ำอุ่นอุ่นแหมมันหนาวบ่กินน้ำเย็น ซี้นะโอเคจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ คิดฮอดพี่น้องได้ส่ำนี้ล่ะ ดังไฟให้เบิ่งว่าประเทศนอร์เวย์เขาเจ้าดังไฟแบบนี้กัน <laughs> โอเคจ้าโชคดีทุกคนเด้อมื้อนี้วันพระ ให้พระเอิ้นรวยรวยยิ่งยิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้วันพระตักบาตรเทโวคันแม่นแม่ยายหอมอยู่บ้านแม่ยายหอมก็สิไปตักบาตรเทโวอยู่อยู่นี่ก็ใกล้วัดอยู่ดอกจ้าแต่ว่าหั้นบ่ได้ไปมื้อนี้หนาวแหมเทิงหนาวเทิงฝนแหมเทิงฝนเทิงอั่นเทิงฝนเทิงน้ำแข็งแหมพี่น้องข้อยก็เลยบ่บ่ได้ไปข้อยก็เลยบ่ไปนำเพิ่น จั่นล่ะจ้า